หลวงพ่อวิชิตปริมุตโต
ค่ะ
อายุเจ็ดสิบปี มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลย
ม อ๋อ
เวลามันปวดนะ
ค่ะ
ทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายากว่ามันเบาลงเบาลง
อ๋อ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะเมื่อก่อนเนาะ
สี่สิบปี ค่ะ อา
เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังยังค่ะมัน
แต่ว่ามี รู้สึกว่ามันจะวูบ
เออมันมันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆเราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ?
นะ ถ้าเราสุขภาพดีค่ะ เราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับเจ็ดสิบแปดปีครับจังหวัดสุรินทร์ครับก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดไปหาหมอมาสามสามคืน หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสามวันก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม ก็ให้กิน เค โอ นะครับ รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงเป็นโรคความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ เอ่อ ถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มี สิบ ให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่สิบเมตร
ใช่ไหมคะ ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าล่ะ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืม
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
อืม ค่ะ แล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับกินแล้วก็ดีมากครับ
หลวงพ่อวิชิตปริมุตโต
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบปีกับเดือนกว่า
เจ็ดสิบปี อ๋อ ค่ะ หลวงพ่อก็อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ หลายๆเสียงนะคะ หลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่ หลายๆคนก็จะมองว่า เอ๊ะ ปุ๊กอะ เอ่อ ไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่ หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่ เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงอะค่ะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะไม่จ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยเนี่ย
ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะหกสิบสามแล้วค่ะกาญจนบุรีเออ
หกค่ะ
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลย
ค่ะ
แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่าเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าเช้าต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้นค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อื ม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ในเค
อืมค่ะ
โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อา ค่ะ
เค โอ เนี่ยเออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ ตัดตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
มันไม่ตอบโจทย์
ไม่
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
โอ อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกตีแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
คือดีขึ้นมาก
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราดีขึ้นมากเราก็หยุดทาน
หยุด
หลังจากที่หยุดทานประมาณกี่เดือนคะ
หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
หลายเดือนนะคะ
ก็มาเป็นอีกเป็นอีกก็สั่งอีก
อืม ค่ะ
พอสั่งอีกกินสักสามสี่เม็ดก็ดี
อืม เพียงแค่
ก่อนนอน
วันละหนึ่งเม็ดสามสี่วันเนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว
ก็ดีขึ้นก็กินเรื่อยๆ
อื ม ค่ะ
กิน
มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อื
ปกติ
ม ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึง ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่าเรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานนั่งซ่านไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ค่ะ อา ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น
ใช่ อืม
เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม อ่า เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อา ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮ นี่นะคะ เป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮ นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ อ่า ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบ เรายังมีอาการเวียนหัวที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ย เรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การทำสวนทำได้
ตอน ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงินพันืกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะ บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ ว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงินเพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อื
แล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจกายสบายใจก็สบาย
ค่ะ ใช่ อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืม ถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าพี่ชื่อพี่แสงเพ็ญศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะจะมีอาการเวียนหัว
อ่า ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องระวังทุกทุกทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลาย ๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้
อะฮะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินพวกนี้เราต้อง
อืมค่ะ
search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อืม โอ้โฮ เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ เออ ดี อาการดีขึ้นอย่าง อย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่?
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
อ่า แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ?
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเรียกค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมาก ประทับใจมาก ก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดี ๆ ใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม
ใช่ค่ะ
สิบ นะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไรดีคะ?
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ
ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะเมื่อก่อนเนาะ
สี่สิบปี ค่ะ อา
เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะ มันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังยังค่ะมัน
แต่ว่ามี รู้สึกว่ามันจะวูบ
เออมันมันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
อืมแล้วอาการแบบเนี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ?
ประมาณสองสามสองสามครั้งอะค่ะ
สองสาม ครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมาก ๆ เลย
ค่ะแต่มันทรมานเนาะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะเป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญนะคะ
อืม มันสร้างความรำคาญให้เรา
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะเราก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณสองกล่องทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอะค่ะ
อืม อืมอืม อ๋อ ทานอยู่ อืมทานวันละ สอง เม็ดนะคะ เช้า หนึ่ง เย็นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ?
ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณสิบห้าวัน
สิบห้า วันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง?
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ?
อ่า ถ้าเราสุขภาพดีค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบ
อือฮึค่ะ
นะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมาก
ถ้ามีคะแนนน่ะค่ะ ให้ เค โอ สัก สิบ คะแนน คุณ Hat ให้เท่าไรดีคะ?
ๆเต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริง
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจ
จ้ะ ประทับใจมาก
มาก ๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ต้องตื่นเช้านอนดึก ตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลา กินน้ำก็น้อย ก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับ มันเหมือนคนนอน นอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ รู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่าไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่าสาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกาย ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งเม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
คุณเปลยค่ะ อายุ หกสิบหก ปี เป็นคนจังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะค่ะ
เป็น
อ๋อค่ะก็ก่อนที่จะทานฉันฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปีนะคะ แล้วช่วงที่เป็นเนี่ยมีความทรมานยังไงคะ
มีความทรมานไขมันมันเยอะ หมอบอกว่าป้าไขมันเยอะแล้ว
ค่ะ
ให้ควบคุมไขมันให้ได้นะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันทรมานยังไง มันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตาม นิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ มีอาการมึนหัวมีอาการชา
ก็ สังเกตดูในตัวเองเป็นว่า หมอบอกว่า ไขมันขึ้นสูง ก็คงคิด คิดว่า มันคงเป็นกับระบบไขมันสูงและเบาหวานขึ้นสูง น้ำตาลสูงมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โอ้โฮ หายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
ทานยังไงอยู่คะ
ทานหลังอาหารหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วตอนเย็นหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ สิบ เม็ด หนึ่งแผงก็คือประมาณ ห้า วันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืม ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ สามโรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจกับ เค โอ มาก ก็
ค่ะ
แนะนำเขา
ค่ะ แล้วเขาได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
หมอหมอบอกเขาว่าเป็นก้อนไขมันก็เลยแนะนำให้เพื่อนบ้านกิน
ค่ะ ค่ะคะ
เขาผ่าตัดมันไม่บวมไม่อะไรไม่อักเสบ
ค่ะ
สุดยอดมาก
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเราทานเองกินดีแล้วก็บอกต่อเพื่อนบ้านนะคะ
บอกต่อ
เพื่อนบ้านนะคะ ก็ยังทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนโดยการที่อาการ เอ่อ อาการที่เขาดีขึ้นเขาดีขึ้นยังไงคะ เขาได้เล่าให้ฟังไหม
เพราะว่าเขาสบายตัวขึ้นเขาไม่อึดอัด
อืม ค่ะ
เขารู้สึกเขาโล่งในตัวเขา
อืม หลังจากการผ่าตัดมา
เขาประทับใจตัวนี้
โอ้ เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ